ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จัดกิจกรรมการประกวด To be Number One Dancercise ระดับจังหวัด To be Number One Dancercise NSN สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สอง โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายแพทย์จักราวุธจุฑาสงฆ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด คณะกรรมการ และเยาวชนที่เข้าร่วมแข่งขันร่วมในการเปิดกิจกรรม ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และนายกอบจนครสวรรค์ได้มอบโล่รางวัล เงินรางวัล เกียรติบัตร และให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมการประกวด To be Number One Dancercise ระดับจังหวัด เป็นกิจกรรมเพื่อสนองแนวทางพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One เพื่อสร้างกระแสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ในรูปแบบที่เยาวชนชื่นชอบ ช่วยให้เยาวชนรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง มีความมั่นใจ ภาคภูมิใจในตัวเอง รวมทั้งการให้โอกาสทุกคนค้นหาตัวเองกล้าที่จะแสดงออก ให้คนอื่นร่วมรับรู้ และทำให้เยาวชนรู้สึกได้รับการยอมรับจากครอบครัว เพื่อน ชุมชนและสังคม อีกทั้งยังเป็นการดำเนินงานตามหลักการดำเนินงานของโครงการ To be Number One การรณรงค์ปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างและพัฒนาเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น ห้า รุ่น ได้แก่รุ่นจูเนียร์อายุ หกถึงเก้า ปีบริบูรณ์ รุ่น Pre-Teen Age อายุ เก้า ปีขึ้นไปถึง สิบสี่ ปีบริบูรณ์ รุ่น Teen Age อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ รุ่นอายุ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ และรุ่น Elderly อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยจังหวัดนครสวรรค์เริ่มจัดการประกวด To be Number One Dancercise ระดับจังหวัดในปีนี้เป็นปีที่สอง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์